ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคุณพิทิพย์รัตนสิทธิ์นะคะ ปัจจุบันดูแลงานในส่วนของเอ่อ Accounting แล้วก็ Financial ของบริษัท Air Incorporated ค่ะ หลักการในการทำงานนะคะ ก็คือว่าข้อมูลที่แม่นยำนำสู่จินตนาการที่กว้างไกล การบริหารด้านการเงินในปัจจุบัน โดยเฉพาะในธุรกิจที่ต้องการการบริการสูงอย่างของบริษัทของเรา การบริหารข้อมูลสำหรับการวาง Cash Flow Strategy เพื่อในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของบริษัทนั้นสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการบริหารการเงินที่ดี มีความระมัดระวังในการบริหารการเงิน ก็จะสามารถทำให้บริษัทพัฒนาและก็ประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ วิธีการพักผ่อนก็คือว่าเราก็จะกลับบ้านนะคะ เวลาเราอยู่บ้านเราก็จะมีการใช้การอ่านหนังสือในการพักผ่อน แล้วก็การดูหนังฟังเพลง แล้วก็มีการนั่งสมาธิเข้ามาร่วมด้วยค่ะ บ้านบ้านเป็นเป็นที่พักผ่อนที่ดีที่สุดนะคะ มันก็เวลาที่เราเหนื่อยจากการทำงาน หรือว่าเราเอ่ออยู่ข้างนอกเราไปทำงานในการไปพบลูกค้า หรือว่าในการที่เราจะต้องเอ่อตัดสินใจหรือหรือประชุมจากการทำงานเนี่ยสิ่งที่เรากลับมาอยู่บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีการพักผ่อนแล้วก็รีแลกซ์แล้วก็ได้อยู่กับตัวเอง ครั้งแรกที่เข้ามาดูโครงการบ้านนันทวันนะคะ ก็คือว่าประทับใจตั้งแต่เข้ามาละ ก็คือเราเห็นตั้งแต่ประตูทางเข้าก็คือเราเห็นระบบรักษาความปลอดภัย แล้วก็สภาพแวดล้อมในหมู่บ้านในโครงการ มันเป็นมันเป็นเหมือนบ้านในฝันที่เราฝันไว้ว่าเราต้องการที่จะอยู่บ้านแบบนี้อยู่สภาพแวดล้อมแบบนี้ค่ะ ก็เลยเลือกหมู่บ้านนันทวันค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ก็คือว่าในโครงการเนี่ยมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วทั้งโครงการนะคะเลยทำให้เรามั่นใจว่าเวลาที่จะเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยเราจะสามารถดูข้อมูลได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนี่ยเราดูจากปริมาณของบ้านที่อยู่ในโครงการ ซึ่งทางฝ่ายขายเขาแจ้งว่ามีโครงการนี้มี เก้าสิบห้า หลัง ซึ่งเป็นปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีปริมาณที่ไม่เยอะเกินไป เป็นโครงการที่สร้างความเป็นส่วนตัวให้เราได้ค่ะ ก็รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่เข้ามาอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ